วิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงงานรายวิชานาฏศิลป์ การสร้างสรรค์ชุดประกอบการแสดง
โครงงานนี้เกิดขึ้นจากความตั้งใจของคณะผู้จัดทำที่ต้องการอนุรักษ์ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมด้านการแสดง นาฏศิลป์ไทยเกี่ยวกับการสร้างสรรค์ชุดเครื่องแต่งกายประกอบการแสดงหรือ ชุดยืนเครื่อง โดยศึกษารวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการประดิษฐ์สร้างสรรค์เครื่องแต่งกายประกอบการแสดง พร้อมกับตั้งวัตถุประสงค์เพื่อนำมาเป็นแนวทางก่อนเริ่มประดิษฐ์
วัตถุประสงค์โครงงานการสร้างสรรค์ชุดประกอบการแสดง
หนึ่ง เพื่อฝึกทักษะกระบวนการสร้างสรรค์เครื่องแต่งกายประกอบการแสดง สอง เพื่อนำผลงานที่สร้างสรรค์มาใช้ประกอบการแสดงได้จริง สาม เพื่ออนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมภูมิปัญญาด้านการสร้างสรรค์เครื่องแต่งกายประกอบการแสดง นาฏศิลป์ไทยคงอยู่สืบไป
อุปกรณ์การสร้างสรรค์
ผ้าซาตินสีเหลือง ผ้าซาตินสีม่วง ผ้าดิบ ผ้าซาตินสีแดง สะดึง แปรงทาสี เข็มสำหรับเย็บผ้า ด้ายสีสำหรับเย็บผ้า ด้ายกิมเจงสีเงิน เข็มหมุด กรรไกร แหนบ เลื่อนดิสโก้สีเงิน เพชรล้อม ผ้าแดงแถบทอง แถบสีทอง แผ่นแบบลาย ปากกา ไม้บรรทัด กาวแป้งเปียก พลอยรุ้ง พลอยหยดน้ำ แถบพลาสติกลายดอกไม้สีทอง
ขั้นตอนการดำเนินการ
นำผ้าดิบที่สอดไว้มัดเข้ากับสะดึงให้ตึงที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากนั้นจึงใช้ด้ายใหญ่เย็บสอยแบบฟันปลาด้านหัวด้านท้ายให้ตึง นำผ้าซาตินสีเหลืองมาวัดให้เท่ากับตัวผ้าดิบ ด้นถอยหลังเพื่อขึงให้ตึง นำผ้าซาตินสีม่วงมาวัดให้ได้ตามที่ต้องการ จากนั้นจึงนำไปขลิบให้เข้ากับตัวสะดึง ตามด้วยนำผ้าซาตินสีแดงที่จะนำมาเป็นหน้ากระจกมาวัดจากนั้นขลิบลงไป นำแผงลายมาวาดตามลายให้ทั่วสะดึง เย็บแถบแดงตรงขอบผ้าสีเหลือง หลังจากนั้นจึงเดินเลื่อมข้างแถบแดงทั้งสองฝั่งให้เป็นแนวยาว เริ่มการลงลายด้วยด้ายกิมเจง แทงจากด้านล่างขึ้นมา หลังจากนั้นจึงใช้ด้ายขาวแทงครึ่งมาปักตามลาย เพื่อยึดด้ายกิมเจงไว้ให้เป็นกรอบลายตามที่วาดไว้ เมื่อลงลายเสร็จต่อมาคือการถมลาย เริ่มจากใช้เลื่อมปักจากมุมแหลมขึ้นมาขดเป็นก้นหอยให้พอดีกับลายที่ลงไว้
นำเพชรล้อมและพลอยรุ้งมาปักรอบๆสะดึง รวมถึงเส้นกลางของสะดึงด้วย เมื่อปักเสร็จสิ้นแล้วให้นำกาวแป้งเปียกมาทาทั่ว แล้วจึงนำไปตากแดดให้แห้งสนิท และนำมาแกะผ้าออกจากสะดึง ขั้นตอนการจดเก็บ เมื่อกาวแห้งสนิทแล้วจึงนำสะดึงมาแกะผ้าที่มัดไว้ แล้วเก็บเชือกผ้าดิบที่ยังใช้ได้ ม้วนไว้ในกล่อง แกะลูกแม็กที่ยึดผ้าดิบกับสะดึงไว้ ต่อมาตัดด้ายที่เย็บเข้าเป็นวงออก พร้อมกับค่อยๆดึงเหล็กขัดออก นำเชือกผ้าดิบมามัดแท่งเหล็กและสะดึง จากนั้นจึงพับผ้าที่แกะออกมาให้เรียบร้อย และนำไปเย็บประกอบเป็นชุดประกอบการแสดง หรือชุดยืนเครื่องตัวนาง